โอ้ย วันนี้ฉันต้องออกไป เอ่อ เปิดร้านเกมแต่เช้าเลยนะเนี่ย อืม อ่ะ ประตูอยู่ทางไหน เอา เฮ้ย หลงผิด นะ หลงทาง เปิดประตู โอเคไปทางไหนแล้วจ๊ะเนี่ย อือ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันต้องรีบไปเปิดร้านเกมแต่เช้าแล้วมีลูกค้ารอฉันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เปิด โอ้ย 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 อืม อ๋อ นี่ไง My Cafe ฉันมาเปิดร้านอยู่แถวนี้ อือหือ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมที่นี่มันถึงได้ สกปรก ขนาดนี้ อือหือ ฉันต้องทำความสะอาดฉันแล้วแหละ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย กวาด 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 อือหือ ขยะเยอะ จังเลยนะเนี่ย กวาด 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 ถูถือ กวาด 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 อือหือ เยอะจังเลยนะ โอ้ อือหือ มี บุหรี่อยู่ด้วยนะเนี่ย ใครมาสูบบุหรี่เนี่ย กล่องพิซซ่า ขยะ ถุงขยะ น้ำกระป๋องมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ถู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  โอเค ถูไป อืม ถูนะจ๊ะ ตรงนี้ห้ามเข้าสินะ อือหือ มีข้างหลังอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ฉันจะทำไหวไหม เฮ้ย ถูถู ค่อยๆถูไป ชึบชึบชึบ เอาละทิ้งได้ ทีนี้ เดี๋ยวนะ นี่มันป้ายร้านเกม เฮ้ย เจ้าโจร น่ากลัวจริงๆเลยนะ แต่ฉันจะต้องติดยังไงนะฮะ ติด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ เอาล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Internet Cafe Simulator เตอร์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  วันนี้เราจะมาเปิดร้านเกมกันนั่นเอง มา ต่อไป อุ้ย ปิดร้านก่อนดีกว่า อืม เดี๋ยวไอ้พวกโจรมันเข้ามา โอเค โอ้ย มาดูกันหน่อยดีกว่า เปิดคอม เอาละฉันต้องต้องมาซื้อ อย่างแรกเลย โต๊ะก่อน คือเราจะหาโต๊ะกันก่อนนะ โต๊ะเหรอ โต๊ะสำหรับเอาไว้วางคอมนะ เอ็มซื้อ อ่า อันนี้ไป ทุกๆ โอเค เสร็จแล้ว ฉันก็เอา โต๊ะมาวาง ฉันสั่งไปแล้วนี่ มันก็น่าจะมาส่งแล้วนะ นี่ไงล่ะ นี่คือโต๊ะ มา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  วาง ตรึม นี่ ว่าแต่ โอ้ย โอเค จะต้อง อ่ะ เอาวาง ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็จะต้องมีเอ่อ คอม เอ่อ จอ แล้วก็ คีย์บอร์ด เมาส์ แล้วก็เก้าอี้นะ เอ่อ ปิดประตู นี่ อืม เรามา ช้อปปิ้งกันดีกว่า อ่า อืม ฉันต้อง ซื้อเก้าอี้ไปนะ เก้าอี้ เอ่อ ดีๆหน่อยแล้วกันนะ อืม ซื้อแบบ เกมมิ่งไปเลย แล้วก็ซื้อ คอมไป อ๋อ อันไหนดีเนี่ย อันนี้ไป แล้วก็ต่อไป เดี๋ยวนะ ซื้อเมาส์ เมาส์ไป จอ เอาอันนี้ไป แล้วก็คีย์บอร์ด บอร์ดนี้ไปเลย ไป ฉันต้องลงทุน โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาของก่อน ชึบ อือหือ อันนี้เป็นคอม ตรึบ อุ้ย อุ้ย อู้ อืม ฉันวางแรงไป อ่า ฉัน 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 ตรึม วางไป เฮ้ย ฉันวางถูกด้านปะเนี่ย เออ ช่างมันไม่เป็นไรหรอก โอเค แล้วก็เมาส์ ตึ้ม วางไป ต่อไป ต่อไปอะไรนะ คีย์บอร์ด เป็นเก้าอี้อ่ะ นี่ โอ้โห เก้าอี้ จึ๊บ วางลงไป นี่เป็นไง จอยังไม่มา จอยังไม่มา อืม จอมาได้มาแล้ว นี่ จอ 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 จอจานนะ ไม่ใช่นะ จอ จอ เอ่อ ปรึ๊บ แตนแตน เป็นยังไงทุกคน เป็นไง เป็นยังไง ได้แล้ว เราลองมาเปิดร้านกันดูก่อน อ่ะ เออ คุณผู้หญิงครับ สนใจมาไหมครับ อืม อ่ะ อุ้ย เออ สนใจเข้าร้านผมไหมครับ ไม่อะ ฉันไม่สนใจหรอกนะพวกเกมเนี่ย อ้าว เออ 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 เศรษฐีใช่ไหมครับ คุณเป็นเศรษฐีใช่ไหม เข้าร้านเกมผมไหมครับ ไม่ อ้าว เล่เข้ามา เล่เข้ามา มาร้านฉันหน่อยนะ ร้านฉันมีของเยอะมากมายกายกองเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องไปขโมย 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 เฮ้ย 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 ไอ้ลุง ไอ้ลุง ไอ้นี่ โอ้โห กว่าจะหยิบของ มันไปแล้ว ไอ้ลุงนี่นี่ ฟาด ฟาด ใช่ไหม
ใช่ไหม
เนี่ย ลุงไปแล้ว ลุงคนนั้นแหละต้องเลวแน่ๆเลย ใช่ไหม เอาเป็นอะไรอ่ะไม่ชอบหรอ เข้ามากันเยอะๆนะครับ แต่มีคอมเครื่องเดียว โอเคเดี๋ยว เราจะสั่งเพิ่มไปเลย จึ๊บ อืม สั่งหูฟังโอ้หูฟังฟรุ้งฟิ้ง อืมแต่ฉันต้องสั่งคีย์คีย์บอร์ดมาก่อนเลย สั่งคีย์บอร์ดไป สั่ง เมาส์ แล้วก็ จอไป เก้าอี้ฮะ โอเคฉันสั่งแล้ว เฮ้ยไอ้ลุงนี่อีกละ มันต้องโดนมันต้องโดน ไม่แน่ ไปเลยนะลุงนะ อย่ามาจุนจ้าง นี่ลุงนี่ อุ้ย อืม วางเป็นยังไงล่ะ จอใหญ่มาก อืม ไปไป เอาคอมกันดีกว่า อึ๊บ ตาม ขึ้นมา อ่า โอเค เดี๋ยวนะ ขาดอะไรอีกอะ ก็เมาส์ก็ได้แล้วนี่ไง ทำไม ไม่ได้เหรอ อืมโอเค เสร็จแล้วก็เปิดร้านได้เลย Open อ่าร้านคอมฉันเปิดแล้วนะทุกคน เข้ามาเล่นกันได้นะ มาเลยจ้ามาเลย เข้าไหมอ่าไม่เข้า มาเลยจ้ามาเล่นคอมที่ร้านฉันได้เลยนะ เฮ้ยเจ้าโจร โจรเจ้านี่ ไปไหนแกคิดจะแก หยุดนะ หยุด ฉันมองแกอยู่นะ ฉันมองแกอยู่นะ อย่าเชียวนะ อย่าเชียวอย่าเชียว เฮ้ย ไม่มีคนเข้ามาในร้านฉันเลยแฮะ มันไม่เข้ากันมาเลยโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด like กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย